สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั๊มลูกสูบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกมาดู ปั๊มลูกสูบของรถขุดนะครับ เป็นโคมัสึนะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะครับ ลูกค้านำมาหน้าร้านนะครับ ให้ทางร้านทำการ lapping แล้วก็เจียปาดปรับระยะนะครับ เพื่อทำให้ ร่องรอยการสึกหรอหายไปนะครับนำเจ้าตัวบล็อกนิ้วนะครับ หรือว่าตัว cylinder block นะครับ แล้วก็เพจวาล์วแล้วก็แผ่นกั้นมอเตอร์ หรือว่าแผ่นเอียง หรือว่าเปนะครับของลูกสูบปั๊มลูกสูบรถแมคโครของลูกค้านะครับ นำมาให้ทางร้านเราได้ทำการซ่อม maintenance นะครับ ลูกปั๊มลูกสูบนะครับทางร้านเราก็ รับซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มลูกสูบอของรถขุดรถ ต่างๆนะครับ นอกเหนือที่นอกเหนือจากปั๊ม ตัวเดินรถเกี่ยวข้าวแล้ว ปั๊มลูกสูบรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ เราก็สามารถซ่อมได้นะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิก ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่พวกนี้สึกหรอก็สามารถที่จะส่งมาให้ทางร้านเราทำการซ่อม maintenance ได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการ lapping นะครับ แล้วก็เจีย ปาด แผ่นกั้นมอเตอร์ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้ามันนั่งรอรับนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าต้องการด่วนเราก็สามารถที่จะทำด่วนให้ลูกค้าได้นะครับนำไป ซ่อม maintenance ต่อนะครับ ตัวนี้ลูกค้ารื้อมาเองนะครับ รื้อมาเองแล้วก็ ให้ทางร้านซ่อมเป็นบางเป็นบางชิ้นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาตามที่อยู่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะส่งสินค้าส่งตัวชิ้นงานมาซ่อมได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ